สวัสดีครับ สวัสดีครับยามมื้อเช้าครับผมพบกับผมยาว Go Farm เช่นเคยครับ วันนี้พี่น้องมื้อนี้ไก่เฮาแตกอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงอยู่ข้างในเนาะพี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่ข้างในเล้า ฟักไข่ของเรานะครับผมแล้วเราจะเข้าไปลุ้นกันเลยว่าแม่ไก่ตัวไหนแตกไข่เนาะครับผม ไปเลยครับผม เข้าไปยากหน่อยพี่น้อง ช่องแคบ โอเค ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ย ได้ยินเสียง ลูกไก่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังไม่แตกเลย อันนี้แตกไปแล้ว อันนี้ยังก็ยังไม่แตกพี่น้อง เอาแม่นี้แหละ แตกแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวเนาะ แต่มีสองไข่ที่ยังไม่แตกเนาะพี่น้อง มาเราก็จะ วางน้องเลยครับเพราะว่าน้องเริ่มแข็งแรงแล้ว น้องเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะพี่น้อง น้องเริ่มแข็งแรงแล้ว มาโอเคเลยมามาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา ไม่เอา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  เราลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัวครับหนึ่งตัวพี่น้อง พี่น้อง <laughs> แม่แม่ไก่กับสีห้ายนะจักหน่อยได้พี่น้อง หนึ่งตัวไหนไหนไหนไม่เอาไม่เอาไม่เอา หนึ่งตัวแล้วพี่น้อง ได้สามตัวพี่น้อง สามตัวสี่ตัวพี่น้อง สี่ตัวแล้ว เหลืออีกสองไข่ที่ไม่แตกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้น่าจะเน่าแล้วครับ ตัวนี้น่าจะได้อยู่ ก็ได้สี่ตัวครับแม่นี้ ไป เราจะเอาน้องเขาไปอยู่ เราอนุบาลเนาะพี่น้องเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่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  ไม่ไม่ โอ้ ไม่ ร้องร้องน้องไก่ร้อง ไม่ไม่ไม่เบิ้งเบิ้ง อืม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 ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่ไปพี่น้องเดี๋ยวจะเอาน้องไก่ไปไว้ที่เราอนุบาลกันครับผม โอเคครับ